วิธีทำ Grantt chart นะครับ เราจะต้องมีลำดับที่กิจกรรม วันเริ่มต้น ระยะเวลา วันสิ้นสุด และกิจกรรมที่ต้องเสร็จก่อนครับ หลังจากนั้นกดแทรกนะครับ หาเครื่องมือที่เป็นแผนภูมิ ตรงหมวดแท่ง 2 มิตินะครับ เราจะใช้แผนภูมิแท่งแบบเรียงซ้อน หลังจากนั้นกดหน้าต่างสีขาวนะครับ แล้วกดออกแบบ แล้วก็กดตรงเลือกข้อมูลครับ จะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นก็กดเพิ่มนะครับ ในส่วนของชุดชื่อข้อมูลนะครับ เราสามารถกดในช่อง แล้วก็กดเซลล์1เซลล์ได้เลยครับ มันจะเป็นชื่อขึ้นมา แล้วในส่วนของค่าของชุดข้อมูลนะครับ ให้กดลูกศรแล้วก็ครอบข้อมูลทั้งหมดของคอลัมน์นั้นนะครับ เมื่อครอบเสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงครับ แล้วก็ทำแบบนั้นอีกรอบหนึ่งกับคอลัมน์ระยะเวลานะครับ ทีนี้กดแก้ไขตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลูกศร แล้วก็เลือกเซลล์กิจกรรมทั้งหมดนะครับ กดตรงนี้แล้วก็กดตกลงครับ แล้วก็กดตกลงตรงนี้ครับ หลังจากนั้นคลิกตรงชื่อของพวกนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็กดจัดรูปแบบแกน แล้วก็กดประเภทในลำดับย้อนกลับนะครับ ทีนี้เราก็จะมากดเลือกแท่งสีฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็กดจัดรูปแบบชุดข้อมูล กดถังสีนะครับ แล้วก็กดไม่เติมในหมวดหมู่เติมครับ แล้วก็ในหมวดหมู่เส้นขอบก็กดไม่มีเส้นขอบนะครับ หลังจากนั้นก๊อปวันที่ในบรรทัดแรกมาวางนะครับ กดเลือกวันที่ที่เราเอามาวาง แล้วก็กดเลือกรูปแบบตัวเลขตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตัวเลขนะครับ ทีนี้พอมันเปลี่ยนเป็นตัวเลขแบบนี้แล้วก็ Copy ตัวเลขนี้ไว้นะครับ แล้วก็มากดวันที่ตรงนี้ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็จัดรูปแบบแกนครับ แล้วก็เอาเลขที่เราเพิ่งก๊อปมาไปแทนในช่องน้อยที่สุดนะครับ แผนภูมิก็จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยครับ